สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง มันตัดเลย หนามากผม ยก เก้าสิบองศาตัด point cutting ยกขึ้น ตัด point cutting แล้วก็ตัดปลายออก ตัดปลายออก ยกขึ้น ผมลูกค้าหนาเลย อยากส่งอีกต่างหาก ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย มนุษย์ทุกคนก็อยากได้ทุยกันทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะตัดผมทรงอะไรก็แล้วแต่ เราก็จัดทุยให้ลูกค้าโดยที่ไม่ต้องสั่งก็ดี วีลงไปเลยตัด ข้างบนนะยกสี่ห้าองศาแล้วตัดเลย ตัดเลย ตัดทิ้ง บีลงมา แล้วก็ตัดไปปลายออก บีลงมา ยกขึ้น upside down เลย ยกขึ้น upside down ขึ้นไป พี่แตะข้างนี้นะ ประมาณนี้นะพี่ความยาวข้างล่าง รู้สึกเบาข้างเดียวไหม
ค่ะเบาค่ะ
แต่เห็นพี่เห็นกล้องรู้สึกจะเงียบไปนะ วีลงมาเลยแล้วก็ตัด ตัดทิ้งไปก่อน ไว้มากี่ปีแล้วพี่ความยาวผมพี่อะ
อืม
ยังไม่ได้ไว้เรื่อยๆ
ไม่กี่เดือนเองนะ
เหรอ
ค่ะ
ทำไมมันยาวขนาดนี้
ใช่เป็นคนผมยาวเร็วมากเลยอะใช่
โอ้เหรอครับพี่พี่มีสมุนไพรดีป่ะเนี่ย
ก็ ก็ใช้ยาสระผมแอมเวย์นั่นแหละหมายความว่าก็สระปกติอ่ะอืมมันยาวเร็วจริงๆนะผมจริงเนี่ยอืม
เหรอ เหรอ ก็ดีนะ
ผมยาวเร็ว
ยายาสีฟันแอมเวย์ใช้ดีแล้วบอกต่อ
ใช่
ตอนนี้ก็มีแชมพูด้วยเหรอพี่
ใช่มีทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อครับ อืมก็ลองไปใช้กันดูนะ ด้านข้างนี้ก็ กรีดมาเลย แล้วก็ upside down ขึ้นมาตัด ยกขึ้น upside down เลย ตัดออก ข้างหน้า ผมเอาสั้นประมาณปลายจมูกแล้วพี่สไลด์ขึ้นมา คุยกับลูกค้าหน่อยแล้วตัดเลย ลากลงมาเลยตัดเลย ตัด หวีลงมา ตัด หวีลงมาแล้วตัด ตัดซิกแซก ยกขึ้นแล้วตัดเลย โกยมาหลังบ้าน ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นมาเลย แล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด สไลด์ไปผมบอก มันหนักมันหนาเกิน ค่อยๆอ่ะ แล้วก็ตรวจดูว่ามันมีผมย้อนไหม มีนิดนึงก็ตัดนะ เก็บรายละเอียด ตรงไหนที่มันดีดก็เกา เกา ผมมันจะบิดไปบิดมาเป็นเรื่องธรรมดาของเส้นผมนะ เราก็แค่ทำใจ ทำใจรับรู้ ว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจะแก้ปัญหายังไง มีแต่ผู้นำเท่านั้นที่จะรู้วิธีแก้ปัญหานี้นะ ผู้ตามไม่รู้ ก็ไม่เรียนมา อ่ะยังขอนิดนึง มันเกิดความหนาใช่ไหม ตรงนี้ ล็อกไว้แล้วก็พอ Back scissor เข้าไป เฉพาะจุด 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 ตัดค่อยๆตัดเรื่อยๆไป สไลด์ออก ไอ้บ๊อบทุยกลาง มันก็ตัดเหมือนกันหมดอะแต่ว่าแต่ละทรงอะหน้างานการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะ เราจะตัดยังไงให้มันดูแลง่ายที่สุดอะ ทั้งทั้งที่ผมลูกค้าอยากโสด เราก็หาฐานความยาวแล้วก็เริ่มค่อยๆสไลด์ไป ทีละจุดทีละจุดนะ ตัวคัดเบาๆ ผมหน้าหูหลังหูเนี่ย Back scissor Back scissor Back scissor จะให้ตัดแบบวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่พี่
วัยรุ่นค่ะ
เอา เอายังเอาวัยรุ่นเหรอพี่ Back scissor ผมไม่เชื่อหรอก ทุกคนหลีกเลี่ยงความแก่ไม่ได้ แต่ว่าสามารถ ชะลอความแก่ได้ ด้วยการ อาจจะออกกำลังกายบำรุงรักษา หน้าตาของตัวเอง ด้วยการหา อะไรอะไรก็ได้ที่มันทำให้ ร่างกายดีขึ้นการรับประทานอาหาร การพักผ่อนที่เพียงพอ แต่ช่างใหญ่นอนน้อยนะผมก็เลยขาว
อืม
ของพี่นี่ผมขาวเพราะอะไร
เพราะผมหงอก
เพราะนอนนอนมาก เพราะผมหงอก <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะพี่ยาว ดูกระจกพี่ประมาณนี้นะปัดได้ ปัดได้เสยได้ ดึงดู เพราะ ยกขึ้น Back scissor เข้าไป พี่ดูความยาวข้างหลังพี่
ค่ะ
ความยาวรูปทรง ก็ ผมแห้งอยู่บ้านนะพี่เหลือบดูด้านขวาพี่
อืมอืม
นี่ที่ผมแห้งอยู่บ้านนะพี่ ผมก็จะบิดตัวธรรมชาติของพี่แบบนี้
ใช่ไหมล่ะ
เป็นธรรมชาติพี่
อืม
ไดก็หายหนีบก็หาย
เพราะเราพักนี้ ทำบ้านใช่ไหมมัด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 แล้วก็แต่ว่าช่างเออช่างก็บอกไม่ให้มัดมากพี่ก็รู้อยู่
ครับพี่ มันก็เลยบิดไปบิดมาใช่ไหม ใช่มันไม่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 ทันแล้วเพราะว่าพี่ต้องยุ่งใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพี่ก็จะตัดไปให้เรื่อยๆก่อนสั้นแล้วเดี๋ยวยาวเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันเพราะว่าผมตอนนี้มันบิดรู้ตัวอยู่เพราะไปไปมัดมากอะ
อืม ครับพี่ ครับ อืม มันก็เป็นอย่างนี้แหละผมมัดมากมันก็บิดไปบิดมา
มันด้วยสีผมด้วยนะคะ
ไม่เกี่ยวกับสีผมพี่
ไม่หมายว่าสีปกติที่เป็นคนไม่ได้ใช้สีอะทำอย่างนี้ไงแล้วไปซื้อมาทาที่อาจจะดับ
ครับ ลงสีน้ำตาลสีดำอะไรสีน้ำตาล ไดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดนะบางที ผมมันอยากจะซ่อนอยู่หลังใบหูหน้าหูพวกเนี้ย ค่อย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  ค่อยค่อย ตรงไหนที่เห็นว่ามันหนาก็ สับออก ผมอยากโศกอ่ะ บางอาจารย์ก็สอนให้ไดก่อนแล้วค่อยค่อยซอย แต่ช่างใหญ่อ่ะสอนแบบบูรณาการเลยรวมมิตร ตัดผมเปียก ให้มันเข้าทรงก่อนเป่าแห้งแล้วแต่งทรง แล้วค่อยมาได มันจะได้สวยแบบ ทั้งแบบทั้งไดแล้วก็ไม่ไดนะ ไม่ไดก็สวยยิ่งไดยิ่งสวย คอนเซ็ปต์มันมีอยู่แค่นี้ เราต้องตัดผมที่มันยากอะ ทุกวันแก้ปัญหา ติดปัญหาก็ถามครูบาอาจารย์ ไปเรียนรู้เอาใน YouTube เยอะแยะ หาอาจารย์ที่ใช่หาโรงเรียนที่ชอบแล้วก็เรียน เรียนน้อยแล้วเกิดปัญหา มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ ไปเรียนเสริมสวยอะหมดแสนเดียวถือว่าธรรมดานะ ช่างใหญ่หมดเป็นล้านนะ ยิ่งแพงเท่าไหร่ยิ่งดีค่าเรียนอะมันจะได้จำได้ ไม่งั้นจะจำไม่ได้ เพราะมันไม่มีมูลค่า อันนี้คือไดแบบธรรมชาติที่ เข้ารูปเข้าทรง
ค่ะ
เห็นไหมด้านข้าง ดูแลง่าย พอเราไดเข้าทรงแล้วมันก็หายงอนใช่ไหมพี่มันก็มีแค่นั้นนะพี่ผมพี่ deep cutting เฉพาะจุด เน้นให้มันสบายหัว ดูแลง่าย เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็ สำรองจองคิวเข้ามานะ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ไลน์แอดก็ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่าเกษม หาไม่ยาก วันนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย